คนที่นิ้วนางยาวกว่านิ้วชี้คุณสามารถหาเงินได้มากแค่ไหน ฟังฉันพูดวันนี้ฉันจะทำให้คุณรวยถ้าคุณเลื่อนผ่าน คุณจะเสียใจไปตลอดชีวิต ถ้าไม่มีประโยชน์ ฉันจะขอโทษคุณวันนี้ถ้าคุณไม่รับต่อไปจะไม่มีอีกแล้ว คนที่นิ้วนางยาวกว่านิ้วชี้รูปแบบมือนี้เป็นแบบพิเศษมากคนที่มีรูปแบบมือนี้ ในช่วงครึ่งชีวิตแรกจะไม่ราบรื่นเก็บเงินไม่อยู่ และมักจะพบเจอคนไม่ดีและถูกคำนวณฉันไม่ได้สาปแช่งคุณขึ้นอยู่กับคุณว่าจะเชื่อหรือไม่ที่นี่ฉันจะบอกโอกาสสุดท้าย ในการพลิกชีวิตคุณต้องฟังให้ดี ถ้าคุณพลาดครั้งนี้ต้องรออีก สิบสอง ปีในปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากฤดูหนาวโชคชะตาจะเริ่มเปลี่ยนไปสู่ปี สองพันยี่สิบห้า ปีงูเขียวคู่ ซึ่งเป็นปีเปลี่ยนแปลงที่พบได้ทุก เจ็ดสิบ ปี คุณจะมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นหนี้สินหมดไปราบรื่นทุกอย่างคนที่นิ้วนางยาวกว่านิ้วชี้ โดยธรรมชาติชีวิตสูงส่งและมั่งคั่ง แต่คนที่กดดันโชคลาภของคุณอยู่ข้างตัวคุณทำลายโชคของคุณแม้ว่า คุณจะรวยจริง ๆ ก็ยังเก็บไม่อยู่และอาจเจอปัญหาที่ไม่สามารถข้ามผ่านได้ ในชีวิตหมายความว่า มันยังจะนำพาภัยพิบัติมาให้คุณส่งผลกระทบต่อโชคชะตาของคุณในอนาคตอาจารย์จะสอนวิธีหนึ่ง ให้คุณคุณต้องมีหม้อเงินรวมร้อยโชค เพราะคุณจะพบว่า คนเหล่านี้มักจะเก็บเงินไม่อยู่หาเงินไม่ได้หม้อเงิน รวมร้อยโชคพกติดตัวช่วยให้คุณหาเงินได้เก็บเงินได้โชคดีตามมารุ่นต่อรุ่นมีโชคคำโบราณกล่าวไว้ ปีงูเขียวคู่ถือหม้อเงินโชคดีมาต่อเนื่อง และช่วยหลีกเลี่ยงคนที่กดดันโชคลาภของคุณต้องเชิญกลับไปพกติดตัวคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลื่อนผ่านก็พลาดแล้ว
ฉันเองก็ไม่อยากซื้อแต่ของมันดีจริงๆ ของแถมก็ดี ชิ้นเดียวสามารถตอบสนองความต้องการของครอบครัวได้เสียดายที่ไม่ได้ซื้อแต่แรกวันนี้พอมีขายตรงจากโรงงานฉันเลยซื้อมาสองชิ้น
สิ่งนี้ฉันแนะนำให้ทุกคนทำไมต้องแนะนำอย่างแรง เพราะฉันใช้เองฉันรู้ว่ามันดีจริงๆ มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ซื้อทุกคนที่ใช้บอกว่าดีจริงๆ มันจำเป็นสำหรับบ้าน
ตอนมีกิจกรรมคุณไม่ซื้อตอนไม่มีคุณบ่นว่ามันแพงวันนี้โรงงานเรานำล็อตสุดท้ายมาทำกิจกรรมซื้อได้หรือไม่ได้ก็แค่ครั้งนี้หมดแล้วไม่มีอีก
หาแนะนำให้ห้อยถุงเงินไว้ที่พวงกุญแจ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจ เพราะมันหมายถึงโชคดีจากทุกทิศทุกทางโชคลาภต่อเนื่อง ถุงโชคดี สิบสอง ราศีทำมือพวงกุญแจห้อยกับมือถือสวยงามมีความหมายดีลดการดื่มชาไข่มุกหนึ่งแก้วรีบจัดให้ตัวเองและครอบครัวเถอะ